อยู่ตรงไหนอะ
มีอาวุธทุบมันปะ
ไม่อืม แต่ว่าแต่ได้เห็นคนถือป้ายปะ
อยู่ข้างล่างเหรอ
โหลพี่ไม่อยู่ทางไหนนะ
มาทางไหนกัน เฮ้ยสลามเสียงสลามนี่
ใช่เหรอ
เอาไงดี
อืม
ทางนี่อยู่ไหน
แล้วตอนนี้ต้องการออกไงแล้วพี่ถือนี่นานมาก
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็
มันมามันมา
ก่อนนะครับ
ตรงนี้ตันนี่หว่า
อ่า
ไปทางไหน
เราต้องโดดไปฝั่งเหรอ
เสียงอะไร
มันมาแล้ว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 
โอ้โห
อ้าว
แล้วไปเลย
ที่หมายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกระโดดไปดิ
กระโดดกระโดดได้ไง
โอ้
ไปแล้วได้ของเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่กระโดดมากัดกูพ่อมึงดิแล้วก็ไม่ยอมกระโดดดีด้วยนะ
เดี๋ยวผมอยู่อีกฝั่ง
ไอ้สัตว์แดงเลยตัวกู
ไม่ยอมใจละ
ตัวอะไรแบ็คเคนเหรอ
อืม
เอาไงดี
ห้างตัง
อ่ะเราต้องไปทางนั้นใช่ไหม
ใช่เราต้องมาทางนั้นมีทางดิ
มันตีตายได้ในแบ็ค
ไม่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 
แมงมุมมาเลยแล้วเรามีอาวุธเรามีอาวุธเลยทุกคน
นี่
อืม
แต่มันตายนะ
แต่ตีหัวเพื่อนหรือเปล่า
ไม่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 
เอา
หยิบหยิบศพไปด้วยหยิบศพไปด้วย
ให้เดี๋ยวหยิบศพให้
อันนี้อันนี้ใครใครเอาไปกันนะ
อุ้ยเหี้ยมันกัดเร็วมากเลยแมงมุมเมื่อกี้
พี่
ผมก็เกือบตาย
พี่มีแล้วใครไม่มีเอาไปเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังกู
เฮ้ยตามไปตามไปไล่ตีมัน
ไอ้เหี้ย ตามไม่ทัน
ไม่ทันหมอไม่ทันไม่ทัน
เร็วเกิน
กัด
ใครโดนจับไป
เราต้องกัดนะ
ไป
น่าจะไปขีดน่าจะไปขีด
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ดิ แล้วอยู่ไปไหน
โซโล่อะพี่อยู่
อ๋
อไปเอาอันนี้ เอาไปฉาย
พี่ได้กุญแจละ
จริงๆไฟฉายเอาตอนกลับก็ได้
โอเค ข้างหน้าห้องคอหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่
เฮ้ยแมงแมงอยู่นี่แมงอยู่นี่
แล้วสู้ได้สู้ได้ตัวนี้
ไปดิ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 ใครมี
แต่ว่ามันจะ เอาไง
ไปลุย
เฮ้ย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 
อย่านะอย่านะ
ไม่คิวไม่ยังไม่สู้ไอ้เหี้ย
โอ้โหโดน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใครตดมากๆวะเมื่อกี้
อ้าว เอ้ยมันมามันมามันมา
Yeah, boy.
เฮียกูโดน
เฮ้ย ชิบหายแล้ววะ
แล้วคนมีอาวุธโจรไง
อ่ะแล้วอาวุธมัน ทำไงดีอะนี่
ไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ยไททัน
คลิปหายแล้ว
เนี่ยเนี่ยพีมึงเห็นปะเนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงนะเว้ยแม่งสูงเหมือนกันเลย
มันไล่ใครวะ
เอ้ยมึงเอ้ยเป็นอะไรใครอะ
Oh shit.
ตอบอะไรอ่ะเพื่อน
มาเร็ว
อ้าว
มาเร็ว
ทำไมต้องว่ากูด้วยอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมีคนโดนแดก
ทำอะไรเพื่อน
มีคนโดนแดกไปแล้ว
ทำอะไรเพื่อนนะ
รอพี่ด้วย
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนนะเนี่ยกูโดนนะเนี่ย
ไม่โดน
ไอ้ยุน
ไม่โดนกูหลบแล้ว
เฮ้ยกูติดที่อะไรอะเอาเอาโหลขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
ไฟ ขึ้นแหละอ่ะ
ก็โดนแล้วไง
โดน
โอ้โห โอ้โหขึ้นยาน
ขอดูมือ
ขึ้นยาน ห้องล็อกว่ะ แต่ว่าเป็น
โอ้กุญแจ
เฮ้ย
แค่ทาง
มาพอดี
ไปเคนไปเคนไปเคน
เชือก
ข้างหน้าข้างหน้านี่
ข้างหน้าเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปไปแล้วมันไปเฮ้ยหน้ากูหน้ากู
ตัน
ขีด
ไม่มองไม่มองมึง อ้าว ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไม่น่ารำคาญจริง
อยู่ไหน
โอ้แม่
แล้วหยุดโดนเหรอ
อาจารย์หยุดแตก
แล้วหยุดไม่กล้าสบตาไงมันก็เลยเอาหยุดไปเลย
อุ้ยของยังมีอยู่
ผมมันลากไปไกลนะ
นี่ไงมาละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อย่าอย่าไปกลัวมัน
ไหนว่าไอ้เหี้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่กูทุบกูทุบมึงเลย
นี่ไง
อ้าว
กูทุบมึง
เออ
เฮ้ย
อ้าว
กลัวไปแล้ว
เหี้ย
เอ้ย
เออ
เออ
หายทันที เออ
จะเสียสองศพวะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเลย
อ่าเรารอก่อน
รอ มารวมตัวกัน
มีรังผึ้งอันเดียวเหรอเอ้ยอย่าอย่าไปตรงนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
โอเคเราจะไปเอาของคืนก่อนใช่ไหม
อ๋อของมันเหลือที่ที่หน้าหน้าทางเข้าอ่ะ
มีเหลือแค่ที่อบคุกกี้อ่ะ
อ๋อ อืมเอารังผึ้งเลยก็ได้มั้ง
เอาเราพึ่งแทนดีกว่าไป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 
อ่ะ
ไม่หยิบไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทยานนะถ้างั้น
โอเค
Fuck you
ผมผมผมได้แล้วผมได้แล้ว
โอเค
รอรอรอ เอายานเริ่มนะ
รอรอพี่กินพี่กิน
เดี๋ยวนะมันดักหน้ามันดักข้างหน้า
มันจะเข้ามาต่อยพี่แล้วอ๋อ
ไป อ๋อ เข้าเข้ามาเร็วเข้ามาเข้า ลุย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 
ไอ้เหี้ย
พี่ปิงตาย ขาชี้ฟ้าเลย
เอาอีกแล้ว
ขาชี้ฟ้าเลยครับ
เงียบๆกันด้วยอะ
Shut the fuck up.
โอ้โหแล้วสี่ทุ่มไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
แล้วยาน ยานจะออกแล้วนี่
ดึงผมไปทีได้ไหม
เฮ้ย
ใครพูดใครพูด ไม่โอ้โหตายยกลำกดเลยกดเลย กดเร็ว
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ปิดประตูวะมึงจะโลกเหี้ยอะไร
กูตกใจศพก่อนกูบอกเลย
ห่วย
แล้ว
แล้วพูดอยู่ได้ไอ้สัตว์
<coughs> แล้วใครตายเนี่ย เอ่อถ้าจะเอาพึ่งก็ได้อยู่นะแต่ว่า
เอาพึ่งไหม
ต้องต้องมีคนเสี่ยงตายนิดหน่อย
เอองั้น ต้องเลือกอะว่าใครใครจะเป็นคนล่อเออใครจะเป็นคนล่อ
เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมดึงเดี๋ยวเตรียมดึง เออใครเป็นคนรอดเดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้
ผมตัวแดงอะดิ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยว มามาเดี๋ยวผมเอ้ยผมเออ
เอ่อเดี๋ยวพี่อะไรก็ได้เดี๋ยวพี่เป็นคนรอดให้ก็ได้มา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 
คือผมผมน่าจะ ผมน่าจะฮิตเดียวตายเลยตอนนี้เพราะว่าโดนหนอนเกาะ
อย่าลืมดึง
เออไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้
เออ
เฮ้ย
สัตว์
มาเป็นฝูงนะมาเป็นฝูงนะ
มามามา ใครเตรียม
เออมันมันเป็นฝูงนะ
ใคร ใครจะไปเอาพึ่งก็ไปเอาสองคน
มามา คิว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 
ไปด้วยกัน
โอเค
โอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วใครใครไปใครเอาเนี่ย
เหี้ย
ใครไปเอาเนี่ย
ดึงหน่อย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 
ดึงดึงดึงพี่ปิงดึงพี่ปิง
ดูต้องดูกล้องพี่ปิงใช่ไหมอาชีพหายกดเลย
เออดึงหน่อย
ได้ดูกล้องพี่ปิง อ้า ดึงดิ อ้าวแล้วทำไมพี่ปิงไม่มาวะ
จะบอกนะพี่ปิ๊ก
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ โห
เข้ายานมาเข้ายานมา
เอายานขึ้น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 
มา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 
เอายาขึ้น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 
ขึ้นแล้ว
จะบอกว่าตายห่ากันหมดอะ ทำไมเงียบกันจังเลยอะ
ฮัลโหลพี่ยังอยู่
ไอ้เหี้ยตายห่ากันหมดไอ้สัตว์ เออใครก็ได้มาช่วยผมยกของหน่อย
ได้ได้พี่บอกให้ อ่าปิงบอกว่าผึ้งมันมารวมกันแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ระวังใกล้ผึ้งนะเพราะว่าปิงเอารังผึ้งมาแล้ว
เหี้ย
ว่ะเฮ้ยแล้วทำไมวันนั้นด่านใหม่แม่งดุจังวะไอ้เหี้ย
เออใช่ไหม
จริง
เจอผีตั้งแต่ทางเข้าเอ้ยยังไม่ทันเข้าเลย
นี่ก็โอ๊ยไอ้เหี้ยหน้ากากเงี้ย
อะไร
อ๋อห้าสิบเอ็ดบาท ไปเอาหน้ากากไปวะ
พีระวังนะ
แล้ว
ผมผมไม่แก้หรอกนะ
พี่ต้องกดคลิกซ้ายดิ
อ๋อถ้าเก็บใส่กระเป๋าเฉย
ไปกดคลิกซ้ายทำไม
กดเออถ้าเกิดใส่กระเป๋าเฉยไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
มา
แต่จำได้ว่าถือนานๆก็เป็นนะ
กลับมาแบบใส่หน้ากาก
เออแต่กลับแต่ กลับมาใส่หน้ากากกูกรี๊ดเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่หรอก
แล้วกูป้ายในมือนี่
กูจะฆ่าตัวตายทำเพื่ออะไร
เฮ้ยเฮียเฮียหลังเฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย Jester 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 Jester
ไอ้เฮียมันรีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ย
เฮ้ยออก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 ก่อนออกต้องออกเลย
ต้องต้องออกแล้วป่ะคิง เอาเหรอ
เราสู้มันไม่ได้
แล้วฝั่งแล้วฝั่งนู้นน่ะ
อยู่ๆแม่งสปอนต่อหน้ากูเลยเฮียกูหลอนไปหมด
ยืนยืนดูมายืนดูนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
เออดูดูดูดิ
เออ
อ่ะยืนดูยืนดู
เอออยากเห็นว่ะ
เอออยากเห็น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 
มองไม่เห็นนะ
อาจจะฟังไม่ได้
มันวิ่งเร็วป่ะถามก่อน
เร็วสัตว์
มันจะมาหาเราไหม
มันหาอยู่แล้วแหละ
มาดิพี่
ไม่เห็นมาเลยตอนนี้
มันยังไม่เสร็จเลย
ต้องรอ มันไขลานใช่ป่ะ
รอรอเสียงเพลงเสร็จก่อนเออ
เฮ้ยแล้วพวกแล้วแล้วพวกคิวอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอออยู่ไกลแล้ว
เฮีย แล้วพวกคิวจะหนีกันยังไงวะ เฮียมันอยู่ทางออกเลย
เฮ้ย
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ มาแล้วมาแล้วออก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 
ไอ้เหี้ยเร็วเร็วอยู่
โคตรใหญ่เลยสัตว์
เอาของกับยานเอาของกันกัน
เราต้องไปทางไหนอะ
เออนั่นแหละเดี๋ยว อ๋ออยู่มันอยู่แถวนี้แหละ
ถึงแล้ววะ
อย่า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 เบียด
โอ้ย เออวิ่งเลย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  ไอ้กูตายแล้ว
เอาเฮียตัน
พี่อยู่ป่ะ
ไอ้เออมัน
โอ้ยกูตายกูตายกูตาย
มันเอาชีพ
ว่า
มันต้องวิ่งอีกอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยไอ้เหี้ย
มัน จะตายแล้วจะตายแล้ว ออกทางไหนวะไอ้เหี้ย จะตายแล้ว
โอ้ยกูตายกูตายกูตาย โอ้
มันไม่มีอาวุธกันเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ
ฮัลโหล
ใครตายวะ
บัฟบัฟศพพี่คิงนั่นไหนใครมีวอกกี้ทอกกี้
แล้วกูเศร้าเลย
วอกกี้อยู่ที่คีนอะ
ท่านไหนอะ
นี่ไงวอกกี้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลคน
เนี่ยวาร์ปกลับละ ศพสองคน
แล้วแล้วพี่
พี่ปิง
พี่ปิงปิดไมค์ปิดปิดวอกกี้ทอกกี้
แตกหมด
แล้วพี่ปิงปิดวอกกี้ทำไม เอ้ยอยู่ๆก็ปิด
ปิดวอกกี้แล้วไหม
โอ้โหตัน
ตันเหรอ
ตันตัน
ชิบหายละ
no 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 no
ปิงวอกกี้
อ้าว
แล้วทำไมผม วอพี่ปิงแล้วพี่ปิงไม่ตอบผม
พี่ปิงพี่ปิงปิดวอกกี้
อ่า
มันจบแล้วพี่ปิงปิดวอกกี้
เอามากดปิดได้ด้วย
เขานึกว่าเขานึกว่าจะตายกันหมดแล้วมั้ง
แต่ปิงมันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างไอ้เหี้ย
ต้องรีห้องแล้วแหละ
ไม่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 เหลือพี่ปิงรอดอยู่ยังรอดอยู่
แล้วดูมันมอง มันเลว
แล้วตัดสินใจดึงกลับเลย
โอ้ยยี่ศพเต็มเลยดูดิ
เอาเอาศพ
คิวยังไม่ตายนะใช่ปะล่ะคิวยัง
ใช่คิวไม่คิวไม่ตาย
ปิงยังลังเลอยู่ว่ากูควรดึงมาดีไหมวะ ยังไง
กูเศร้าเลย
แล้วนิกร้องขอความช่วยเหลือไง
คือประเด็นคือจำทางกลับไม่ได้เนี่ย
โอ้ยโดนแล้ว ได้ดึง
ไม่ด้วย
มาแต่ซบ ปีปีกสัตว์ ฆาตกร
เดี๋ยวเราลุมชี้เลยนะเราลุมชี้เลยนะ
เออเดี๋ยวลุมชี้ลุมชี้
อะไรปะเนี่ย มีวอไม่คุยวอ เอาขำ
ขำขำ
มันโอเคแล้วมันรู้แล้ว
อ๋อมันเป็นแผนรู้แล้วมันเป็นแผนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชี้เลยนะลุมชี้เลย ฆาตกรตัวจริง
ใครมีวอลกี้ตะกี้ไอ้ปาพี่ปิงอะไร
เออ
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ที่ตีได้ได้ตีได้
ช่วยตีได้ช่วยตีได้
มามามาหยุดไป
มา
โอ้เพิ่งกลางใหญ่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่กลาง
ตีใหญ่ได้ปะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไม่อยู่ซ้าย
เฮ้ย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 
กูหยุด
อะไรเนี่ยโอ้